หน้าฝนฝนตกถนนลื่นผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะทั้งหลายต้องเพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมเพราะมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นอย่างที่กำลังจะพาไปดูเนี่ยคือมีรถเก๋งคันหนึ่งไม่ได้วิ่งอยู่ชิดซ้ายนะครับไม่ได้วิ่งอยู่เลนซ้ายแต่อยู่ดีเนี่ยหักเลี้ยวเข้าปั๊มไปเลยมันก็เลยไปตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่เขาอยู่เลนซ้ายขี่ตามมาด้วยด้วยความเร็วรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็เลยต้องเบรกกระทันหันพอเขาเบรกกระทันหันแบบนั้นแล้วถนนมันลื่นก็เลยล้มกลิ้งไปกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสยังคงนอนหมดสติอยู่กลางเอ่อตอนนี้ยังนอน นอนหมดสติอยู่ที่กลางถนนต้องนำส่งโรงพยาบาลครับไปดูภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยครับ รถคันนี้ คือเลี้ยวเข้ามา อย่างรวดเร็วเพราะว่าต้องการจะเข้าปั๊ม รถจักรยานยนต์ข้างหลังเนี่ยต้องเบรกกระทันหันก็เลยไถลลื่นไปกับถนนเนี่ย ยาวเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งริมถนนสายฉะเชิงเทราสุวินทวงศ์พื้นที่หมู่สิบเจ็ดตำบลนครเนื่องเขตอำเภอเมืองฉะเชิงเทราที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับรถเก๋งคันสีขาวเนี่ยกำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วก็มีจักรยานยนต์ขี่ตามหลังมาด้วยความเร็วทำให้จักรยานยนต์เนี่ยต้องเบรกกระทันหันรถจักรยานยนต์ก็เลยเสียหลักล้มคว่ำผู้ขับขี่กลิ้งไปบนพื้นถนนนอนหมดสติอยู่กลางถนนนะครับต้องมีคนนำส่งโรงพยาบาล ส่วนตัวรถจักรยานยนต์เนี่ยไถลออกไปตามพื้นถนนสิบกว่าเมตรพนักงานปั๊มรีบวิ่งออกมาแล้วก็ประสานตำรวจสายตรวจนครเนื่องเขตและกู้ภัยฉะเชิงเทราเข้ามาช่วยเหลือคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างภาพที่เห็นนะครับพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เล่าเล่าให้ทีมข่าวฟังครับว่าจุดนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่าส่วนใหญ่รถที่เลี้ยวเข้าปั๊มเนี่ยไม่ค่อยขับชิดซ้ายอะเลี้ยวเข้าไปเลยมันก็เลยตัดหน้ากันอยู่บ่อยๆเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็คาดสาเหตุว่าที่รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าฝนตกถนนลื่นด้วยนะครับน้ำขังอยู่เป็นช่วงๆบนพื้นถนนพอเบรกรถด้วยความเร็วเนี่ยมันก็เลยทำให้ควบคุมรถไม่อยู่ทางกู้ภัยฉะเชิงเทราได้ปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ